ตัวใครตัวมันนะคะ ถ้าตกก็ตาย Oh my god โอ้โห เสียงเพลงคือแบบว่าจะหลับเลยค่ะ อะไรกันครับเนี่ย อันนี้อีกแล้วเหรอ พี่ริต้าไม่เคยรอดจากตรงนี้เลยอะไรแบบเนี้ย พี่ริต้าตายแน่ๆทุกคน ตายแน่ๆตายแน่ๆทุกคน อ่ะ เราจะตายกันก็ตรงนี้แหละทุกคน พี่ริต้าว่า จะตกแล้วเมื่อกี้ โอ้ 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 โอเค ไป โอ้โห ทุกคน แล้วอะไรเล็กๆแบบนี้เราจะผ่านไปได้ไงอะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat วันนี้นะคะ เรากลับไปแล้วเกม Roblox นั่นเอง แล้ว map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Star Tower ค่ะทุกคน เป็น map ดวงดาวนะคะ แล้วก็เนี่ยทุกคนดูดิ เหมือนเราอยู่ในอวกาศเลยนะ ข้างบนนะคะ เป็นดวงดาวมีพระจันทร์นู่นนี่นั่นเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่า map นี้ไม่มีสปริงนะคะ ทุกคน ก็แบบอาจจะลำบากนิดนึงนะคะ แล้วก็ไปกับ FC แตกลังนะคะ ไป ไม่เป็นการไม่เสียเวลานะ แล้วไปกันเลย ตกตั้งแต่แรกเป็นสัญญาณที่ดี แล้วไม่มีสปริงด้วยทุกคน จะไปกันยังไงอะให้ถึงอะ อู้ FC หนาแน่นนะคะทุกคน นี่คือ FC ทั้งนั้นเลยนะทุกคน ดีใจกันไหมได้เล่นกับพี่ริต้าแล้ว มีคนนะคะ มีหลายคนเลยบอกว่า เย่ได้เล่นกับพี่ริต้าครั้งแรกนะคะ ก็ดีใจด้วยนะ เพราะแบบบางทีแบบเซิร์ฟเต็มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่ริต้าเข้าใจหรือบางทีนะคะ เวลาไม่ตรงกันน้องๆไม่ว่างนะคะ ก็เลยไม่ได้เล่นด้วยกันนะคะ แต่ว่าครั้งนี้ได้เล่นด้วยกันแล้วนะ โอ้ โอ้ Star Tower นะคะ ก็ จะออกไปสีน้ำเงินกับสีเหลืองซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าสีน้ำเงินนะคะ เป็นสีของ เขาเรียกอะไร แทน เป็นตัวแทนของแบบท้องฟ้าอะไรเงี้ย สีเหลืองก็แทนดวงดาวนะคะ อู้มีก้อนเมฆด้วย ตอนนี้ยังไม่ตกเลยนะ ไม่มี checkpoint ให้ด้วยนะคะ ก็ตัวใครตัวมันนะคะ ถ้าตกก็ตาย Oh my god ต้องเข้าฝั่งนี้สินะ โอเค อู้พระจันทร์ค่ะทุกคน สวยมากๆเลยนะ โอ้โทมัสคิทแคท อุ๊บ อุ๊บ เสียวตกนะ โอเค น้องน้ำนะคะ น้องน้ำ จริงๆแบบนี้นะคะ มีเสียงเพลงแบบคอแบบเบาๆนะคะ แต่ว่าพี่ต้าปิดไว้นะ คือแบบว่า เสียงเพลงมันจะทำให้เราหลับมากๆเลยทุกคน แบบพี่ลิต้าฟังแล้วง่วงมากบอกตรง อุ้ยดาวตรงนี้สวยค่ะ ดาวตรงนี้สวยมากเลยนะ อึ๊บ โอเค คือไป เย้ อุ้ยน้องกล้วย เออ เสียตก เอฟ เอฟโอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรไม่รู้แต่น่ารักดีนะคะ โอ้โห เสียงเพลงคือแบบว่าจะหลับเลยค่ะ รีบขึ้น โอ้ย เสียวเลือด แบบอะไรกันครับเนี่ยโคตรลุ้นเลย อีกแล้วเหรอ อะไรแบบนี้ไม่ชอบเลยอะเสียวตกอะ เราพลาดทีนี่คือตกเลยนะ ไอ้ ตรงนี้สวยอะตรงนี้สวย ไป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 สิไป อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค อันนี้คืออะไร อันนี้คือ step on it it disappear โอ้เนี่ยมันจะหายไปเรื่อยๆค่ะ โอเค โอเค เข้าใจ เข้าใจละ เดี๋ยวรอให้มันมาครบก่อน ไป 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 คือเราหยุดค้างไม่ได้เลยนะ ต้องไปเรื่อยๆ อะไรกันครับเนี่ย อันนี้อีกแล้วเหรอ พี่ริต้าไม่เคยรอดจากตรงนี้เลยอะไรแบบเนี้ย พี่ริต้าตายแน่ๆทุกคน ตายแน่ๆตายแน่ๆทุกคนจะรอดไปได้ไงอ่ะ เฮ้ย จะรอดไปได้ไง เดี๋ยวเราให้น้องเขาไปก่อน ดูก่อน แต่เรา นำชิปล็อกมาแล้วทุกคน นำอุปกรณ์มา ไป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 น้องดาริน ดารินไป Oh my goodness มันไปได้ยังไง เสียวตกอ่ะ โอ้ไม่ ไม่ตกใช่ไหม โอ้ไม่ตก ทางนี้เราไม่ตกแล้วค่ะทุกคน เยี่ยมยอดมะพร้าวดองมากเลยนะ โอ้ย ไป สวยมาก แมปสวยมากทุกคน คือแบบข้างนอกก็เป็นแบบอ้าฮ่าเสียวตก เราหยุดพูดก่อนไหม เราแบบ อีกแล้ว อ๋อเสียวตกอ่ะ ไปไงอ่ะ โอเค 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 เออ ลุ้น มันไม่มี checkpoint อะทุกคน มันก็จะลุ้นนิดนึงนะ ลุ้นแบบนี้แหละ โอ้ย แต่ map สวยๆอะ โอ้ย โอเค โอเคค่ะ ไป ยาวไป อะไรอ่ะอันเนี้ย เดี๋ยวอ๋อซูมเข้าไปโอเค อู้สวยมาก จะว่าไปเรายังไม่ตกเลยนะคะทุกคน แต่เลือดเราเนี่ยจะหมด <laughs> เราตายก่อน โอเค ใกล้ถึงหรือยัง ใกล้แล้ว อีกไม่ไกลเลย เย้ อันนี้คือต้องเลือกหรือเปล่า กลัวมาก ใครก็ได้ไปก่อนที กลัวว่ามันต้องเลือก ไปเลยไปเลย ไปไปไป ไปโทมัส กล้าหน่อยเร็ว หรือว่าไปได้หมดทุกช่อง อาจจะไปได้หมดทุกช่องนะคะ โอเค ไป ขึ้น เยี่ยม ไม่ตกเลยอ่ะ สุดยอดไปเลยเรา อึ๊บ โอเค โอ้ ข้างล่างสวยมาก อ้ายโอเค ไป อันนี้คืออะไรอ่ะ ให้น้องไปก่อน นี่ต้องกระโดด โอเค อ่ะ เราจะตายกันก็ตรงนี้แหละทุกคน พี่ริต้าว่า กระโดดไม่ค่อยแข็งนะคะ โอเค โอเค โอ้ยเราไม่ตกเลยอ่ะ เยี่ยมไปเลย ไปแล้ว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  จะถึงแล้วยัง ใกล้ถึงแล้วอู้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยอุ้ยเราโดนอะไรอ่ะเราตกใจนะ อ้าว จะตกแล้วเมื่อกี้ โอ้ โอ้โอ้ อ้าโอเคไป ถึงยัง ยังแต่ใกล้แล้ว โอ้ my god โอ้ my god เลือดเนี่ยแหละ โอ้ my god โอเค so happy นะคะ น้อง so happy กับน้องโทมัสนะ โอ้ย โอเค จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว ไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วทุกคน น่าจะถึงแล้วแหละ เลือด ลุ้นกับเลือด โอ้โห ทุกคน แล้วอะไรเล็กๆเล็กๆแบบนี้เราจะผ่านไปได้ไงอะ อ้าย โอเค ไปไงต่อ อึ๊บ โอเค โอเค อันนี้ได้ โอเค ไปกัน ไปกัน เย้ ถึงแล้วไอ้เต้า เราถึงแบบไม่ตกเลย ทำได้ไงก่อน อุ๊ย ตกใจ คือแบบไม่ตกเลยทุกคน แล้วคือแมปมันแบบ มันยาวมากๆอะทุกคน คือมันแบบ โอ้ my god เลยนะ แบบอยากให้ดูว่าแบบแมปมันยาวมากอะโอ้ ก็ สวยมากๆเลยนะแบบเนี้ย คือแบบ เลิศ ดีเวอร์ประเสริฐศรี อันยองฮาเซโย ก็ โอเคค่ะทุกคนก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะ เรานั่งได้ไหมนั่งได้ โอ้ไอเต้า ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ริต้าด้วยนะคะให้ทำคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดอยากให้พี่ริต้าเล่นแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้เลยนะ แล้วก็ ฝากติดตาม IG พี่ริต้าด้วยนะคะ rita_kitcat นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆใน story พี่ริต้านะคะ ว่าพี่ริต้าทำอะไรอยู่พี่ริต้าเล่นแบบอะไรพี่ริต้าเล่นเวลาไหน จะได้เข้ามาเล่นด้วยกันแบบนี้นะ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย